เข้าไปตั้งหลายคนแล้วอ่ะ ไทยรัฐอยู่ข้างใน ครับสวัสดีลูกเพจนะครับสวัสดีเพจทุกคนด้วยนะครับผม
จับผมว่าผู้การ
ตอนนี้ทางตำรวจแล้วก็พถ.มาหาอะไรเพิ่มเติมพี่ครับวันนี้หาอะไรเพิ่ม
จ๋า
หาอะไรเพิ่มวันนี้
วันนี้น่าจะพอถอมาตรวจมั้ง พอถอตรวจ
เขาอยากได้อะไรเพิ่มวันนี้
ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวพอถอมาอย่าง
อ๋อเดี๋ยวพอถอมานะ ครับคุณผู้ชมครับเบื้องต้นตอนนี้อีจันอยู่ที่ อาคารในซอยพหลโยธินนะครับขอสงวน ไว้ว่ามันคือซอยอะไรนะครับเบื้องต้น ทางตำรวจนะครับก็เดี๋ยวรอทางกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาแล้วก็มีการ ตรวจหาหลักฐานพยานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุนะครับอาคารหลังนี้ นะคุณผู้ชมครับอาคารหลังนี้คืออาคารที่นายเอ็มนะฮะแล้วก็คาดว่านางสุนันท์หรือไม่ที่ย้ายมาหลบหนีเป็นที่สุดท้าย นะครับเบื้องต้นทางทีมข่าวได้มีการสอบถามนะครับของ ผู้ดูแลหอพักนะครับเป็นคุณป้าท่านหนึ่งวัย80กว่าละท่านเนี่ยบอกว่า นายเอ็มเนี่ยเข้ามาขอเช่านะครับวันที่13กันยายน2566นะฮะช่วงหัวค่ำหน่อยช่วงเวลามืดๆหน่อยนายเอ็มเนี่ยมากับเมียคนหนึ่ง <coughs> ซึ่งณตอนนี้เรายังไม่ทราบว่า เป็นนางสุนันท์หรือว่านาง เจษฎานะครับแต่ทราบแค่ว่านายเอ็มเนี่ยมาขอเช่าพักกับเมียคนหนึ่งมากัน2คนไม่มีลูกน้อยมาด้วยแล้วก็ไม่ได้หอบสัมภาระไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรมาเลยมาแต่ตัวนะครับซึ่งขอเข้าพักเนี่ยในวันที่13กันยายนช่วงหัวค่ำนะครับทางคุณป้าเนี่ยก็ไม่รู้ครับเพราะว่านายเอ็มเนี่ยก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะ ลุกลี้ลุกลนมีพิรุธนะครับทางป้าก็เลยให้เช่าโดยการจ่ายมัดจำเป็นเงินสดจำนวน 2,000 บาทเพื่อให้เข้าอยู่นะครับณวันที่13นะฮะซึ่งคุณป้าก็บอกว่าหลังจากนายเอ็มเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยก็มีแค่เสื่อผืนหมอนใบนะครับแล้วก็ในช่วงหัวค่ำหลังจากวันที่เข้ามาอยู่เนี่ยวันที่13เนี่ยนายเอ็มก็ขับรถนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปอ้างว่าไปทำงานนะฮะส่วนตัวเมียของนายเอ็มเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยที่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะนอนอยู่ที่พักอยู่ที่นี่นะครับ <coughs> ซึ่งนายเอ็มเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณ 3-4 วันได้นับจากวันที่13รวมไปถึงวันที่โดนจับนะครับมาอยู่ได้แค่ 3-4 วันเท่านั้นนะฮะ เบื้องต้นมากับเมียรวมเป็น2คนมีนายเอ็มกับเมียอีกคนนึงนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็โดนจับเดี๋ยวรอทางตำรวจแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานเดินทางมาชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็หาข้อมูลหลักฐานนะครับทางเราก็จะถามให้ว่า สุดท้ายแล้วนายเอ็มเนี่ยเดินทางมากับเมียคนไหนนะฮะแล้วก็มาอย่างไรบ้างแนวทางการสืบสวนที่หาตัวนายเอ็มพบที่เนี่ยมาได้ยังไงนะครับ อพาร์ตเมนต์นี้เป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งในซอยพหลโยธินนะครับทางเราขออนุญาตสงวนสิทธิ์ว่าเป็นซอยไหนหรือว่าที่พักชื่ออะไรนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ทางคุณป้าผู้ดูแลหอเนี่ยก็บอกไว้แล้วนะครับว่า จะเห็นได้ว่าเนี่ยฮะห้องนี้ที่ผมซูมไปเนี่ยนะครับเป็นห้องที่นายเอ็มอาศัยอยู่นะครับเป็นห้องชั้น2นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยขออนุญาตนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่นายเอ็มเนี่ยใช้พักอาศัยอยู่ร่วมกับเมียอีกหนึ่งคนนะฮะทางคุณป้าเจ้าผู้ดูแลหอเนี่ยก็บอกว่านายเอ็มเนี่ยไม่ได้มีทีท่ามีพิรุธหรือว่าลุกลี้ลุกลนเลยมาปกติเลยดูเป็นคนดีด้วยนะฮะมาขอเช่าบอกว่าป้าขอเช่าห้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทางคุณป้าเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะฮะ ก็โอเคให้นายเอ็มเนี่ยเข้ามาพักอยู่ได้นะครับ ซึ่งคุณป้าเจ้าของหอเนี่ยก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าช่วงเวลาค่ำๆเนี่ยเวลานายเอ็มมาอยู่เนี่ยชอบที่จะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกไม่ทราบว่าไปไหนเหมือนกันนะครับส่วนเมื่อเช้านี้ทางตำรวจมีการแถลงเพิ่มเติมจากรองผบชน.นะครับที่นายการจอมพลังเนี่ยพาคุณลุงนะฮะคุณลุงสรวรรณเนี่ยเป็นลุงของน้องน้ำตาลเด็ก4 ขวบที่มีบาดแผลปากแหว่งตาบอดเนี่ยนะครับที่ถูกนายเอ็มทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปเปิดรับบริจาคนะครับเหมือนผู้สื่อข่าวถามต่อว่ากรณีแบบนี้มันเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือไม่รองผบชน.ก็ตอบชัดเจนนะครับว่ากรณีแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าข่ายค้ามนุษย์นะครับเนื่องจากเอาเด็กเนี่ยมาอยู่ในการดูแลแล้วก็ทำร้ายร่างกายให้เกิดความพิการแล้วก็มารับบริจาคนะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็เบื้องต้น ทางกระดูก2ชิ้นเมื่อวานนี้นะฮะ2ชิ้นเมื่อวานนี้ที่ทางตำรวจ ขอไปครับเป็น กระดูก2ชิ้นที่ตำรวจพบเมื่อ2วันที่แล้วเป็นชิ้นแรกเนี่ยผลของการตรวจ DNA ออกมาแล้วนะครับยืนยันว่าเกี่ยวข้องและเป็นกระดูกของลูกนายเอ็มจริงนะฮะส่วนกระดูกอีก30กว่าชิ้นที่เหลือเนี่ยก็จะมีการทยอย ตรวจ DNA ทราบว่าภายในวัน2วันเนี่ยจะรู้ผลนะครับว่าเป็นของใครเป็นเกี่ยวข้องกับนายเอ็มหรือไม่นะฮะคุณผู้ชมครับเบื้องต้นก็จะมี เดี๋ยวรอทางตำรวจแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานเดินทางเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เราขออนุญาต วางกล้องก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องของเงินบริจาคอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของเงินบริจาคเนี่ยนะฮะเบื้องต้นทางรองผบชน.แล้วก็คุณกันจอมพลังเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าเงินบริจาคเนี่ยมันไม่ได้โอนเข้า ในบัญชีของแม่นะฮะแต่ว่าโอนไปอีกบัญชีหนึ่งซึ่งยอดบริจาคทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ 3,500 กว่าบาทนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มันเข้าข่ายค้ามนุษย์ก็ทางตำรวจเนี่ยก็มีการเหมือนเตรียมแล้วก็หาพยานหลักฐานที่จะเอามา แจ้งจับคดีนายเอ็มเพิ่มเติมนั่นก็คือคดีค้ามนุษย์เดี๋ยวจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับว่าหลักฐานต่างๆเกี่ยวเชื่อมโยงกันไหมแล้วสามารถแจ้งคดีค้ามนุษย์กับนายเอ็มแล้วก็นางสุนันท์ได้ไหมนะครับคุณผู้ชมครับ เบื้องต้นนี้ทางตำรวจแจ้งว่าเดี๋ยวเวลาบ่าย 2จะมีการเข้ามา ค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นจุดที่นายเอ็มหลบหนีมาพักอาศัยเวลาที่นายเอ็มอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณ 3-4 วันนะครับคุณผู้ชมครับ นายเอ็มใช้เวลาอยู่ที่นี่แค่ 3-4 วันเท่านั้นนะครับก่อนที่จะโดนจับมาในวันที่ 19 นะฮะแล้วก็เมื่อเช้านี้ทางรองผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาลนะครับก็ยืนยันนะฮะว่านางสุนันท์กับนายเอ็มเนี่ยนะครับพบรักกันที่บริเวณบนรถไฟนะครับ แล้วก็เบื้องต้นทางผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแล้วทำไมนางสุนันท์เนี่ยถึงได้ยอมนายเอ็มถึงได้แบบไม่ยอมขัดขืนไม่ยอมแจ้งตำรวจทางตำรวจก็บอกว่านางสุนันท์รักนายเอ็มมากนะครับคุณผู้ชมฮะ เมื่อเช้านี้ทางตำรวจนะครับที่รองผู้บัญชาการตำรวจนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์นะครับบอกว่าจากการสอบคำนางสาวเจษฎาเนี่ยเผยถึงสาเหตุที่ไม่ยอมแจ้งความนะครับกรณีที่นายเอ็มเนี่ยได้ฆ่าลูกของตัวเองเนี่ยตายถึง4คนซ้ำร้ายนะฮะยังช่วยเอาศพไปทิ้งด้วย เนี่ยมันเนื่องจากถูกนายเอ็มเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขู่ทำให้นางสาวเจษฎาเนี่ยไม่สามารถแจ้งความแล้วก็ไม่กล้าจะแจ้งความนะฮะ ประกอบกับว่านายเอ็มเนี่ยยังเป็นรักแรกของนางเจษฎาด้วยนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยพบกันบนรถไฟนะฮะนี่ก็เป็น เหตุผลที่นางเจษฎาเนี่ยไม่กล้าหรือว่าไม่ยอมเข้าไปแจ้งความกับทางตำรวจหลังจากที่นายเอ็มเนี่ยลงมือฆ่าลูกทั้ง4คนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลหน่อยสำหรับการแถลงข่าวของรองผู้บัญชาการเมื่อเช้านี้นะครับก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่า เดี๋ยวสักครู่นะขออนุญาตซูมออกก่อนนะครับแล้วก็มาเห็นหน้าผมดีกว่านะฮะน่าจะโอเคกว่านะครับ คุณผู้ชม ไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยต้องเอาขึ้นหน่อย นะครับเมื่อเช้านี้ทางรองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์นะครับก็บอกว่า แนวทางการสืบสวนของตำรวจนครบาลเนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางกองพิสูจน์หลักฐานเดินทางเข้ามาแล้วนะครับขออภัยด้วยนะฮะ นะครับทางตำรวจจะมีรถที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เบื้องต้นครับเมื่อเช้านี้ทาง ลุงของ น้องน้ำตาลเด็ก4 ขวบที่ เป็นถูกทำร้ายจนปากแหว่งแล้วก็เอาไปรับบริจาคเนี่ยเผยว่าตัวเองเนี่ยแค้นมากอยากให้นายเอ็มเนี่ยถูกประหารชีวิตไปเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าลุงเนี่ยเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กน้องเกิดมาปกติดีทุกอย่างนะครับนี่ครับทางตำรวจก็เดินทางเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้จะเดินทางเข้ามาเพื่อตรวจค้นหาพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชม นะครับ รถของกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ เดินทางเข้ามาแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการแถลงการเพิ่มเติมนะครับว่าได้อะไรจากที่นี่หรือไม่แล้วนายเอ็มเนี่ยมากับใครมาพักที่นี่กับเมียคนไหนนะครับ แล้วเขาได้แจ้งเกิดแจ้งตายไหมตอนนี้ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่ามีการแจ้งเกิดหรือแจ้งตายหรือไม่เดี๋ยวคงต้องรอทางตำรวจชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2แล้วนะครับทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานก็จะเดินทางเข้ามาเพื่อ เก็บค้นหาหลักฐานอพาร์ตเมนต์ในซอยพหลโยธินที่นายเอ็มเนี่ยเดินทางมากับเมียอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นเมียคนไหนนะครับ เข้ามาหลบหนีและพักอาศัยที่นี่ประมาณ 3-4 วันนะ ครับคุณผู้ชมครับ ก็เมื่อเช้านี้คุณลุงสรวรรณอายุ61ปีนะครับเป็น มีศักดิ์เป็นพี่เขยของนายเอ็มแล้วก็เป็นพี่ชายของนางสุนันท์เนี่ยนะฮะซึ่งบอกว่าตนเนี่ยรับเลี้ยงน้องน้ำตาลอายุ4 ขวบที่เป็นปากแหว่งเนี่ยนะครับมาตั้งแต่เล็กๆเลยนายเอ็มกับนางสุนันท์เนี่ยเอามาฝากไว้ตั้งแต่น้องอายุได้สัปดาห์เดียวเองนะครับเอามาฝากไว้ที่กำแพงเพชรตนกับแม่ยายเนี่ยก็ได้มีการเลี้ยงดูน้องจนอายุ2 ขวบหลังจากนั้นเนี่ยนายเอ็มกับนางสุนันท์เนี่ยก็มาเอาตัวน้องไปเลี้ยงต่อที่กรุงเทพแล้วก็เปลี่ยนชื่อน้องจากไมมินเนี่ยเป็นน้ำตาลเพื่อที่จะขอรับบริจาคนะครับตนย้ำว่าตั้งแต่น้องน้ำตาลเนี่ย ไปจากกำแพงเพชรไปอยู่กับนายเอ็มเนี่ยตนก็ไม่เคยเจอน้องอีกเลยตนเคยขอนายเอ็มว่าขอดูน้องหน่อยแต่นายเอ็มก็เบี่ยงปฏิเสธไม่ให้ดูนะครับจนปรากฏว่าพบน้องล่าสุดเนี่ยก็มีอาการตาบอดแล้วก็ปากแหว่งเรียบร้อยแล้วนะครับ โทษครับ แต่เขาเดินเข้ามา
ยัง คือมันมีซอยหนึ่งทะลุมานี่ได้นะ
โอ้
บังกล้องน้องเขา
พี่อูพี่อูพี่อู
หรือผมมาผิดที่ขอโทษครับพี่
พี่อู ผมยิ่งแกล้งพี่ผมมีความสุขมาก
ซึ่ง
กูบอกยังไม่ทันนั่งเลย
เลยพี่อู พี่คนเดียวเป็นพี่คนเดียวที่ผมแกล้งได้
อ้าว ต้องรู้สึกดีวะเนี่ย อ้าวรถตำรวจมาอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้มีรถตำรวจมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ รวมเป็น2คันแล้วตอนนี้ที่เกิดเหตุนะ
ป่า
คุณผู้ชมครับมีตำรวจลงมาแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ทางตำรวจก็เดินทางเข้ามาแล้วนะครับเพื่อที่จะเข้าไปพิสูจน์แล้วก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติมในภายในอาคารนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็จะมีพฐ.หรือว่ากองพิสูจน์หลักฐานเดินทางเข้ามาตรวจหาเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมครับ เบื้องต้นทาง ห้องที่นายเอ็มอยู่เนี่ยจะอยู่ตามที่นี้ผมชี้นะครับนี่ครับเป็นห้องนี้นะคุณผู้ชมครับห้องที่นายเอ็มเนี่ยพักอาศัยอยู่กับเมียอีกหนึ่งคนนะ หลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีมานะครับ เดี๋ยวผมจะรายงานให้ว่าณตอนนี้เนี่ย ไอ้เอ็มเนี่ยถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาเอาอะไรเพิ่มบ้างครับพี่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอตรวจก่อน
รอดูก่อนเนาะ อ๋อ พี่ทราบเรื่องว่าเขามากับใครเมียคนไหน ตอนนี้สุนันท์ไหมหรือว่าเจษฎา
ก็ เจษฎา
เจษฎาเหรอ
ครับ
อันนี้เป็นจุดหลังจากที่ไปช่วยเด็กสองคนแล้วค่อยมาพักนี่หรือว่ายังไง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
คุณผู้ชมครับตอนนี้คือเบื้องต้นก็ทราบข้อมูลแล้วนะครับว่า อพาร์ตเมนต์หลังนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ที่นายเอ็มเนี่ยเดินทางมาหลบหนีกับนางเจษฎานะครับ ยืนยันชัดเจนแล้วนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้พถ.ก็ เดินทางมาแล้วนะครับ นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศภายใน นะครับ ยืนยันแล้วนะครับว่าอพาร์ตเมนต์หลังนี้ที่นายเอ็มเนี่ยหลบหนีมาเมื่อวันที่ 13 กันยายนช่วงเวลาหัวค่ำเนี่ยนายเอ็มเดินทางมาพร้อมกับนางเจษฎานะครับ นี่ครับก็เป็นผถ.หรือว่ากองพิสูจน์หลักฐานเดินทางเข้ามาแล้วทั้งหมด4นายนะครับ เพื่อพิสูจน์หลักฐานนะ
อะไรนะเคจะไปอยู่อะไรนะอมรินทร์เหรอ
เดี๋ยวรอความยืนยันชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนายเอ็มเนี่ยมากับใครกันแน่เจษฎาจริงไหมเดี๋ยวรอทางตำรวจชี้แจงอย่างเป็นทางการนะฮะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งอพาร์ตเมนต์อยู่นี้อยู่แถวซอยพหลโยธินนะครับแต่ขอสงวนว่าซอยที่เท่าไหร่นะฮะนี่ฮะกองพิสูจน์หลักฐานเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้รอทางผถ.เก็บ หลักฐานแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอพาร์ตเมนต์นี้เป็นอพาร์ตเมนต์ที่นายเอ็มหลบหนีมาอาศัยอยู่วันที่ 13 ซึ่งทางเจ้าของหอเนี่ยบอกว่าหลบหนีมาเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้นเองนะฮะ เบื้องต้นทางตำรวจเนี่ยแจ้งว่านายเอ็มเนี่ยหลบหนีมากับนางเจษฎา
ครับพี่ใหม่
ไม่ใช่นางสุนันทานะฮะ ก็ต้องรอการแถลงต่อไปว่าสุดท้ายแล้วมันยังไงนะครับ นะครับก็มีการสอบถามแล้วก็ซักถามทางด้านของผู้ดูแลหอนะครับถึงความเป็นไปเป็นมาว่านายเอ็มมาอย่างไรมาเมื่อไหร่แล้วมากับใครนะครับ
คนตัวสูงอยู่หน้าสุด
ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยทีมข่าว
ธรรมดาพี่คนของผมอะ
ได้มีการไปถามมาแล้วนะครับว่าสรุปแล้วนายเอ็มมากับใครนะก็คือนายเอ็มเนี่ยมาพักที่เนี่ยขอพักที่นี่ตั้งแต่วันที่13กันยายนช่วงหัวค่ำนะครับมาเดินทางมากับเมียคนหนึ่ง นะฮะ มากัน2คนไม่มีกระเป๋าสัมภาระไม่มีอะไรมาเลยมีแค่เสื่อผืนหมอนใบนะครับเดินทางเข้ามาแล้วก็ทำการจ่ายเงินสดเนี่ย
พี่เดี๋ยวผมออกมา
2,000 บาทเพื่อเข้าพักอยู่ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนายเอ็มก็อยู่ที่นี่แค่ 3-4 วันเท่านั้นเองนะฮะ
ถอน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผู้กำกับก็เดินทางเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ นะฮะ ตำรวจพร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานก็เดินทางเข้ามาเก็บหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหมนะตอนนี้มาอยู่ไกลมาก ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ อพาร์ตเมนต์นี้อยู่ในบริเวณซอยพหลโยธินขออนุญาตส่วนว่าสงวนว่าซอยอะไรนะครับทางกองตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะเก็บข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมเพราะว่าอพาร์ตเมนต์นี้เป็นอพาร์ตเมนต์สุดท้ายที่นายเอ็มและเมียอีกคนหนึ่งก็คือนางเจษฎาเดินทางเข้ามาหลบหนีแล้วก็พักอยู่ที่นี่ในวันที่ 13 กันยายนช่วงหัวค่ำนะครับซึ่งทางคุณป้าเจ้าของหอเนี่ยก็บอกไว้ว่านายเอ็มเนี่ยตอนที่มาขอเช่าอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีพิรุธหรือว่ามีความกระวนกระวายอะไรเลยเหมือนคนทั่วไปดูนิสัยดีตามปกตินะครับซึ่งสามารถจ่ายมัดจำ 2,000 บาทเพื่อเข้าอยู่ในที่นี่ได้นะฮะ ตามรายงานเนี่ยบอกว่านายเอ็มอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่โดนจับนั่นก็คือวันที่ 19 กันยายนนะครับ ซึ่งบริเวณห้องของนายเอ็มที่พักอาศัยอยู่เนี่ยจะเป็นห้องนี้นะคุณผู้ชมครับห้องที่ผมซูมเข้าไปให้เนี่ยนะฮะ ห้องเป็นห้องชั้น 2 ห้องหลังตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะห้องนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ ตอนนี้พิสูจน์หลักฐานก็มีการจะขึ้นไปดูบริเวณชั้น 2 ห้องที่นายเอ็มพักอาศัยอยู่แล้วนะครับเพื่อค้นหาหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ สวัสดีครับ เบื้องต้นหากว่าเดี๋ยวมีการอัปเดตเพิ่มเติมอีจันจะมา Live อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ทางกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจเนี่ยทำการเข้าตรวจค้นแล้วก็ค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแถลงอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณทุกเพจมากนะครับเดี๋ยวจะมาขึ้น Live อีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ